แน่นอนครับ Interceptor หกห้าศูนย์ ทรงนี้ หน้าตาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้ครับ ต้อง Apollo Garage รบกวนท็อปแนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมท็อปนะครับ เป็นเจ้าของสำนัก Apollo Garage ครับ
ครับผม ไอ Interceptor หกห้าศูนย์ ตอนนี้มันฮิตขนาดไหน
ผมว่าฮิตขนาดไหน ถ้าใครคิดจะเอารถเครื่อง ซี ซี กำลังดี เสียงตุบตุบตับตับมา custom สักลำหนึ่ง คิดว่า Royal Enfield Interceptor น่าจะเป็นโจทย์อันดับต้นๆของสาย custom อยู่นะครับพี่
ตอนนี้มันยังอยู่ในกระแสไหม
ยังอยู่ครับพี่ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นรถที่ทำตามความรู้สึกแล้วก็สนุกกับมันได้ง่ายอยู่
ครับ ครับ
ครับพี่
เพราะดูจากทรงแล้วเขาน่าจะผลิตกำลังได้อย่างเหลือเฟือเลยทีเดียว
เป็นรถที่เครื่อง หกห้าศูนย์ ที่ไม่โกหกแล้วกันพี่ อ่า
อ่าฮะ
ครับพี่
โอเค คันนี้นี่ story ความเป็นมาเป็นยังไงได้โจทย์อะไรมาบ้างครับ
อ่า ก็ต้องก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่ยงเจ้าของรถที่ที่ให้ความไว้ใจนะครับพี่หลายๆอย่าง
ครับ ครับ
คือท่านที่ผู้ชมเห็นตอนนี้ครับ Rooster เนี่ย
ครับ
มันเป็นคำนิยามของเจ้าของเขาตั้งชื่อรถคันนี้คำว่าเป็น
อืม
Rooster แล้วก็ที่เห็นปัจจุบันนี้คือเวอร์ชั่นสองของเขาแล้ว
ครับ
เวอร์ชั่นแรกเขาจะเป็นเป็น ดี เอ็น เอ ผมโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะเป็นไฟหน้าแบบดิบๆโหดๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ ขออนุญาตเล่า story ย้อนหลังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่
จัดไปเลย
แฮนด์ต่ำๆ รถทรงแบบซิ่ง
ผมจะขอรูปเอามา insert ด้วย
ๆ ได้พี่
ครับผม
ซิ่งๆ แต่ว่าคุมโทน ทีนี้ <coughs> เหมือนวันอย่างที่บอกวันเวลาเปลี่ยนนะฮะคำว่าจบมัน
ครับ
<laughs> ไม่มีอยู่จริง
อ่าไม่มีจริง
<laughs> ใช่ใช่เหมือนพี่เขาก็ก็หาเรื่องแต่งสนุกกับกับลูกรักเขาไปเรื่อยๆ
ครับ
จนมาถึงเวอร์ชั่นนี้
ครับ
ครับพี่ แต่ทุกการเปลี่ยนเนี่ย พี่พี่ยงก็จะให้ความไว้ใจ ก็จะปรึกษาแล้วก็ถามว่าท็อปทำแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เราก็เอาความเป็นเราเข้าไปผสมผสานกับเขาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้
ครับ
ซึ่งคันนี้เนี่ยที่ที่มองมันมันก็จะคล้ายๆกับ Daddy Shark อยู่
ครับ ครับ
ครับพี่ แต่มันไม่เหมือนกันในในเรื่องของ
อือฮึ
character
ครับ
ความเป็นความเป็น Rooster
ครับ
ใช่ครับพี่
Rooster
ใช่ Rooster ที่แปลว่า
Rooster
ที่แปลว่าไก่ อ่า
อ๋อ Rooster ครับ
เจ้าไก่อะไรอย่างเงี้ยพี่ ข้อมูลนี้อาจจะไม่ชัดเจนเหมือนเขาตั้งตามปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อ่า
ครับผมโอเค อ๋อครับ
ใช่ ลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ่า ในคอนเซปต์ที่หนึ่งกับกับร่างนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงใน detail เยอะไหมครับ
detail เหรอ
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนแต่มันถูกเพิ่ม
ครับ
แต่สไตล์และ character ถูกเปลี่ยนคนละธีมเลยพี่
ครับ
อันแรกเป็นทรง tracker สไตล์แบบซิ่งซิ่ง modern modern อะไรอย่างเงี้ยพี่แฮนด์ต่ำบังโคลนสั้นๆ
ครับ
กระชับอย่างเงี้ยพี่ทรงวัยรุ่นหล่อๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นทรงที่เหมือนมีความเป็นอบอุ่นโทนผู้ใหญ่เพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่
ครับ ผมถามงี้ดีกว่า อันที่ยังติดมาจากเวอร์ชันแรก
ตอนนี้นะพี่ที่ยังเหลือเขาเดิมคือสีถังกับบังโคลนท้าย
ครับ ครับ
<laughs> เราก็ปลายท่อ แค่นั้นเองพี่
ครับ อื
แค่นั้นเองที่ที่ยังหลงเหลือที่มันยังเป็น
ม ครับ
Roadster อยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คนที่มองเข้ามาเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นเพื่อนพี่ยงอ่ะ
ครับ
เขาก็ยังเห็นว่านี่คือ Roadster อยู่แต่เพียงแค่ว่าเป็น
ครับ
Roadster ที่มันโตขึ้น อ่า
ครับ
ใช่พี่
แต่ถ้าสามส่วนอย่างที่บอกคือมันก็ยังคง character เหมือนโครงถ้าเป็นคนก็คือโครงหน้ามาก็ยังเป็นโครงเดิมอยู่ครับ
ใช่ใช่ แล้วก็จับใส่แต่งหล่อเขามากขึ้นเงี้ยพี่
ครับ ครับ โอเค แล้วพอเป็นเวอร์ชั่นนี้การทำงานคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นไอเดีย ยันขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงบ้างครับ
คันนี้มันจะค่อนข้างมี story ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
คือเหมือนตอนแรกอะครับพี่ เล่าให้ฟังก่อนว่าเหมือนเหมือนพี่ยงก็เราไม่รู้ว่าเขารู้จักท็อปยังไง อันนี้พูดจากจริงๆนะพี่
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาเข้ามานะพี่มาแต่งมาแต่งใส่ของอ่ะ แล้วผมเริ่มดูว่าเริ่มออกทะเลละ เออเริ่มออกทะเลอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยพูดเข้าไปว่าพี่ถ้าจะทำแบบเนี้ยทำไมพี่ไม่ custom ไปเลยทีเดียวให้มันจบจบ ผมเห็น character พี่อ่ะมันต้องทำรถเป็นแบบนี้ เขาก็ตกใจพี่ เออเขาก็ถามเขาว่าแบบแล้ว custom นี่มันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่อะไรยังไง เราก็บอกว่าพี่ก็ตั้ง budget มาว่าเท่าไหร่ ผมจะได้ลองดูให้อะไรเงี้ย ขอไม่พูดเรื่องตัวเงินแล้วกันอะไรเงี้ยพี่
ครับ
ก็ก็ให้มาก้อนนึงก็บอกว่าเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าจะทำให้อะไรเงี้ยแบบจะได้จบๆเลยไงพี่ ก็เขาก็บอกเดี๋ยวขอกลับไปคิดสักอาทิตย์หนึ่งนะ
ครับ
ในใจเราก็คิดว่าไม่น่าได้ คืนนั้นเลยพี่
เอาจริง
โอนเงินปักเข้ามาเลยขอเลขบัญชีปังเรียบร้อยบอกเดี๋ยวพี่หาวันไปจอดนะ
ครับ ครับ
ครับพี่ เราก็ทำงานคืออย่างที่คอนเซ็ปต์ท็อปเหมือนเดิมเลย ซักประวัติเลยว่าผมไม่เห็น
ครับ
Facebook เขาอยู่ดีเป็นคนคนหนึ่งที่ขี่รถเข้ามาแต่งรถกับเราอะไรเงี้ยพี่
ครับ
สืบไม่ได้เราแค่เห็น
ครับ
character
ครับ
ที่เขามีต่อเรา ผมเจาะเขายาก
อ
เขาจะมีความเป็น
ืม
private สูงมาก
ครับ
พี่ยงเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนที่อินดี้แบบเออติดติดพอตัวเลยพี่
ครับ ครับ
ก็แต่เราพออ่านเขาออกอ่ะเราต้องไปโทนขรึมละผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ละโทนขรึมอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอยากให้ look เขาดูมีความเป็นสง่าเท่ เพราะพี่เขาเป็นผู้ใหญ่ที่ยังอายุเยอะที่อายุเยอะที่ยังเท่อยู่หวาเขายังใส่กางเกงขาเดฟใส่รองเท้าแวนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยทำรถสไตล์ที่มันหล่อเท่อ่าอะไรอย่างงี้ให้เขา
ครับ ท็อปผมผมขออนุญาตแทรกนิดนึงคือผมพอจะเข้าใจพี่เขาว่าอย่างผมบางทีผมจะเอารถเข้าไปทำอย่างเงี้ยผมอาจจะเปลี่ยนตรงนี้นะเปลี่ยนตรงนี้หน่อยเปลี่ยนตรงเปลี่ยนไปเรื่อยพอเป็นไอ้เวอร์ชันนี้แล้วปุ๊บเอ๊ะเปลี่ยนเป็นอันอื่นดีกว่าหรือว่าอะไรอย่างงี้ท็อปมีความคิดเห็นยังไงที่จะออกแนวว่าพี่ถ้าพี่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยผมว่าพี่ custom ดีกว่าอะไรเงี้ยมันมีเกณฑ์จุดตรงนั้นไหม
คือด้วยความที่เราทำงานกับรถมาอย่างเงี้ยพี่ เวลาที่ลูกค้าหยิบจับอะไรชิ้นหนึ่งอะ
ครับ
แล้วเรามองเขาเวลาเขาหยิบจับดูอะอันนี้มุมมองผมนะ
ครับ
ผมเห็นเลยว่ามันใส่แล้วมันไม่ใช่พี่อะ
อืม
เนี่ยพี่มันมันแค่นี้เองพี่ว่ามันมันไม่ใช่ ถ้าถามว่าบางทีมันก็เป็นเหมือนเราก็เหมือนไปตัดขาเขาเหมือนกันนะแต่ท็อปมองในมุมว่าในฐานะที่
ครับ
วันนั้นที่พี่เขามีโอกาสได้เจอเราเขามาซื้อของกับเราอ่ะในฐานะที่เราแม่งมีอาชีพที่เป็นคอยให้คำปรึกษาปรึกษาเกี่ยวกับทำรถอ่ะเราพูดออกไปดีกว่าไม่ได้พูดว่า
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่พี่ทำอยู่อ่ะมันมันมันไม่ใช่
อาจจะไม่ถูกทาง
ใช่
ครับ
อ่าไม่ถูกอ่าไม่ถูกทางอะไรอย่างเงี้ยพี่ใส่แล้วแบบพี่จะเสียเงิน
ครับ มันจะไม่จบนะพี่อ่า
ใช่อ่า
ครับผม
ซึ่ง <laughs> ถ้าเป็นในแง่ของธุรกิจมึงก็ปล่อยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเราเราอย่างที่ผมว่าพูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่เผื่อวันหนึ่งเขาจะได้แบบเข้าใจเราเองอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วซึ่งทุกคนก็สุดท้ายก็เป็นครอบครัวอพอลโลหมดเลย
ครับ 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 ครับผม แล้วพอจาก อ่า ที่เขาโอนตามมาให้ตึ้ม แล้วยังไงต่อ
ทีนี้ผมมี concept ละผมอธิบายภาพในหัวผมอะให้พี่เขาฟังเหมือนพี่เขาก็จะอืมเขาก็โอเคพี่
แล้วในอย่างที่บอกว่าด้วยความที่เขา introvert หรือ indie อันนี้ก็ไม่ทราบได้แต่ว่าแล้วเอาข้อมูลในการที่จะเอาภาพในหัวมาบอกเขายังไง
โทรพูดคุยและอธิบายว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำภาพเราจะทำรถเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามหา ref ในสิ่งที่เราคิดอะให้มันใกล้เคียงอะแล้วก็ให้เขาดูแต่เหมือนพี่เขาก็จะไม่ค่อยดูอะไรเงี้ยเหมือนพี่ก็ตามใจแล้วแหละเอออยากทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ระหว่างการทำรถเราก็จะอาศัยการที่แบบคุยกับเขาบ่อยๆอ่าพาเราอาจจะไปเจอกันพบปะสังสรรค์ใช้จังหวะในการสังสรรค์เนี่ยอ่านพฤติกรรมเขาเลยว่า
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ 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 ครับ
อ๋อเขาจะเป็นแบบนี้นะแบบนี้ระหว่างทางนั้นน่ะเราก็เริ่มเป็นโครงสร้างรถคันนี้ขึ้นมาละอ่าเราจัดทรงขึ้นมาทรงก่อน
ครับ
และอันนี้คือ character คือ accessory โทน mood เราก็ค่อยใส่เข้าไป
ครับ
คือก็ความง่ายอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเรากับเขาเห็นตรงกันในเรื่องของสีถัง
ครับ
ครับพี่ก็คือเขาอยากได้สีถังดำเทาอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเอ๊ะดำเทายังไงให้มันมี character ที่ดีเราก็จัดออกมาเป็นคิดได้ตอนนั้นที่คิดมันคิดแบบนี้เราก็ใส่ใส่ความรู้สึกของเราลงไปเลย
นี่มันมากกว่าใส่ใจอีกนะ อันนี้ในความคิดผมนะ มันต้องเหมือนแบบเราต้องไม่ได้รู้จักแค่ความต้องการเขาอะเราต้องรู้จักเขาจริงๆ ถึงส่วนหนึ่งที่จะหาข้อมูลทั้งทีคือ คือทุกๆเคสที่ที่คุยมามันอาจจะมีการจบการหาข้อมูลที่ค่อนข้างเร็ว แต่อันนี้คือเหมือนท็อปก็ผมใช้คำว่าลงทุนเหมือนกันนะในการกว่าที่จะได้คอนเซปต์ที่มันเป็นเป็นภาพจริงๆแบบนี้ อืม
ก็ก็ครับพี่
ครับ
ก็เนี่ยแหละมันผมไม่รู้ดิ
ครับ เออ
<laughs> ผมเป็นคนแบบเนี้ยพี่
จนได้ธีมแล้ว จนได้ mood and tone แล้ว อ่ะ
ทีนี้พอพอทำมาเสร็จปุ๊บพี่เขาก็งงๆกับรถอยู่
ครับ
เขาก็ขี่ของเขาเขาชอบนะเขาก็เขาก็ไปขี่เท่าที่ที่เขาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปหาเพื่อนเพื่อนก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ว่าประเด็นคือเขาเพิ่งมาอินตอนที่เขาทำรถไปเกือบปีอะพี่
ครับ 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 อ๋อ ครับ
เขาเพิ่งมาอินมาอินว่าเนี่ยคือรถที่เราตั้งใจทำให้เออใช่อะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วพอเขาอินปุ๊บเขาก็ขี่ใหญ่เลยพี่ขี่ไปเที่ยว
จะทำให้เขาอืม
ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆอ่ะพี่แล้วไปคนเดียวอะไรคนเดียว
ครับ ครับ
แล้วเขาก็จะโทรกลับมาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยเราขี่รถแล้วเราไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย แล้วสนุกมากอะไรเงี้ย
ครับ
เออ ก็ขอบคุณ แล้วพอทีนี้เสร็จปุ๊บก็ไปได้สักปีกว่า ก็เริ่มแบบเขาเรียกเข้าใจเรื่องของ performance ละ
ครับ
ไม่ได้ อ่า perform อ่ารถ custom อยากอัปเกรดคำว่าจบมันเริ่มแล้วพี่ มันไม่มีอยู่จริง เริ่มละ
นี่เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ทางท็อปไม่ได้ใส่แค่สไตล์ให้มัน ท็อปใส่ performance ของกับมันไปตั้งแต่ต้นด้วย
ใช่ก็เหมือนเหมือนเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องต่อถูกต่อเติมจุดนี้เราก็เลยต้องออกแบบไว้แบบนี้ก่อน
ครับ มันมีเทปหนึ่งที่ผมถามว่าการที่จะทำรถ custom เนี่ยมันอ้างอิงสไตล์มาตั้งแต่ต้นเนี่ยโอเคมันก็ถูกแต่มันอาจจะถูกแค่ตรงบางส่วน ในส่วนของพันธุ์ที่ชอบในการขับขี่อย่างสนุกและปลอดภัยเนี่ยเอาโจทย์นั้นมาเริ่มต้นคิดอย่างคันนี้ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกัน
ด้วย ทุกคันพี่ผมคิดไว้ให้หมดเลย ไม่ใช่ว่าเราอยากจะเอาอะไรมาใส่ให้กับรถก็ได้
อืม
มันมันไม่ใช่
ครับ
เราก็ต้องคิดถึงด้วยว่า เวลาที่เขาไปตกหลุม ไปเจอลูกระนาด
ครับ
ไปเจอทางโค้ง เขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดคิดให้หมดเลย
ครับ เมื่อกี้นี้ที่พี่เขาอยากจะเพิ่มเติมเรื่อง performance ก็คือในเวอร์ชันแรก
ใช่ตอนนั้นที่เวอร์ชันแรก ก็มาเรื่องของโช้ค
ครับ
เขาอยากได้ขี่ไกลแล้วแบบมันนิ่งมันอะไรขึ้น ก็เริ่มมาปรึกษาละ แกก็ไปเห็นโช้คนู้นโช้คนี้ด้วยลูกค้าเขาไม่ได้มีข้อมูลเยอะเหมือนเรา เอาโช้คสีอะไรก็ไม่รู้มาใส่บ้างอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยไม่ได้มันต้องคุมโทน
ผมว่าผมว่าก็ดีนะ เพราะว่าอย่างน้อยเขาจะได้เอาสิ่งที่เขาคิดออกมาแชร์ก่อนครับ
ใช่พี่เหมือนเพื่อนกันแล้วพี่ไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยพี่มีอะไรก็คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ มันจากรถหล่อมันกลายเป็นรถใช้งานอ่ะ มันก็เลยอ่าอาจจะต้องแบบเพิ่มเติม
ใช่
performance ของมันเข้าไปฮะ
ใช่หล่อด้วยขี่ได้จริงด้วยอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแนะนำว่าเราก็จะเลือกของที่มันถูกจริตกับเขามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์โช้คอะไรต่างๆในไทยก็มีตัวเลือกเยอะมาก
ครับ ครับ ครับ
ใช่เราก็พยายามเลือกให้มันถูกจริตกับสิ่งที่พี่เขาอยากได้มากที่สุดเงี้ยพี่
ครับ ครับ
ก็เริ่มเติมลงไปอย่างเงี้ยพี่ก็เป็นจุดๆเริ่มมาท่ออย่างเงี้ยพี่ซึ่งแกก็เป็นคนที่สนุกไปกับเราอ่ะ
ครับ อืม ครับ
คือด้วยด้วยด้วยสไตล์ฮอปเลยอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ก็ท่อว่าไทเทดิวะอะไรอย่างเงี้ยพี่โช้คก็ต้องแบบเออแบบถ้ามีเงินแล้วก็นิดนึงเออลินอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เนี่ยก็เริ่มเริ่มเริ่มจากตรงนี้มา
ครับ ครับ
ทีนี้ยาวเลยครับพี่
ครับ
พอเริ่มขี่ไกลๆไม่เน้นหล่ออยากหล่อด้วยสบายด้วย ก็ต้องมา
ครับ
แฮนด์อีก
ครับ
ก็เปลี่ยนแฮนด์
อันนี้คือคำที่เวอร์ชั่นสองที่บอกคือค่อยๆเปลี่ยน
ใช่ไม่ได้ตูมเดียวใช่แต่มันจะมาอีกทีหนึ่งที่เปลี่ยน
อ๋อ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 ครับ
character ไปเลย นั่นคือเรื่องของ part ของทรง
ครับ
ทรงที่เป็นทรงใหม่ก็คือไฟหน้ากับบังโคลน
ครับ ครับ
ครับคือคือพอเขาขี่ Roadster ไปได้สักพักหนึ่งเนี้ยเขาเหมือนว่าเหมือนน่าจะเห็น Daddy Shark เราบ่อย แล้วซึ่งพี่เขารู้สึกว่าแกบอกว่าพี่อยากจะไปแนวอย่างนี้บ้างละอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งผมก็ตอนแรกก็ค้านเขานะว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยบอกเออพี่มันต้องแบบเนี้ยแต่เหมือนแกบอกว่าอธิบายความรู้สึกแกออกมาให้เราฟังละอธิบายอ่าโอเค เราก็เป็นคนหนึ่งที่ดื้อกับลูกค้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
เราก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคงั้นทำให้
ครับ
เพราะว่าการเปลี่ยนเนี่ยนั่นหมายความว่าเรากำลังเปลี่ยนภาพที่เราเคยวาดอะ
ครับ
เราต้องเอายางลบไปลบภาพนั้นอะแล้ววาดขึ้นมาใหม่ โดยที่การวาดใหม่อะมันจะต้อง matching กับภาพภาพเดิมอะพี่
ครับ
ทีนี้มันก็ต้องกลั่นกรองความคิดละว่า
ครับ
เราจะทำไงให้รถคันนี้มันออกมา มันหล่อ แล้วก็ตรงคอนเซ็ปต์ที่เราเคยเคยวาดไว้พี่
ผมเข้าใจงี้ถูกไหมว่าพอเป็นเวอร์ชันแรกปุ๊บค่อยๆเปลี่ยนตึ๊บตึ๊บคุยกันมาอีกถึงจุดหนึ่งนั้นทำทรงให้ออกมาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยดีกว่า
ใช่
แบบนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่พี่ ใช่ใช่
โอเคพอถึงจุดที่เป็นไอเวอร์ชันใหม่ดีกว่าต้องเอาไอ้ยางลบๆแล้วให้มันตรงกับไอ้รูปเดิมแล้วทำไงต่อ
คือเรื่องของคอนเซปต์มันจบละ
ครับ
อย่างที่เกิดทีนี้มันเป็นเรื่องของการเลือกใช้อ c เซสซอรี่
ครับ
ที่มันจะต้องดูเป็นเหมือนเดิมไงพี่ ทีนี้เราก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราละ
อ้างอิง performance หรืออ้างอิงสไตล์
ตอนนี้ performance มันจบไปแล้วพี่ performance มัน
อ๋อไม่จบตั้งแต่ค่อยๆไล่ตอนนั้น
ตอนนั้นมันจบไปแล้ว คือตอนนี้มันเป็นเรื่องของคอนเซปต์ทรงพี่
ครับ
ครับว่าพอจะมาทำทรงเนี้ย เราจะต้องใส่อะไรให้มัน matching ไม่ใช่ว่าจะเอากรอบไฟหน้าแบบนี้มาใส่ก็ได้ บังโคลนเราจะตีแบบนี้มาใส่ก็ได้ จะทำขาจับสแตนเลสอะไรแบบนี้ขึ้นมาก็ได้ ไม่ใช่พี่ มันต้องมีการคิดว่าเราจะทำแบบนี้ และวิณ moment นั้นๆที่เรากำลังทำรถอ่ะ เราอินกับอะไรอยู่ อย่างเช่นตอนนั้นเราอินกับงานงานเส้นดัดเลส
ครับ
ดัดเส้นเลสอะไรอย่างเงี้ยพี่ มันจะมีจุดหนึ่งที่ผมชอบเหลี่ยม มีจุดหนึ่งที่ผมชอบโค้ง
ครับ
เราพยายามเอา
ครับ
character ในสิ่งที่เราชอบอ่ะเข้ามาใส่ให้มัน match กับงานนั้นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
นี่คือ
ครับ
นี่คือความยากของการทำงานในการเปลี่ยนทรงในครั้งที่สองพี่
ได้บอกพี่เขาไหมว่าพี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นทรงนี้ทรงนี้นะพี่พี่พี่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่เขาอะพี่เขาพูดกับท็อปมาแล้วว่าอย่างที่บอกตอนแรกว่าเขาเห็น
ครับ
Daddy Shark แล้วเขารู้สึกว่าเอออยากจะมาสนุกแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละพี่เขาก็ให้โจทย์มาแค่นี้
อ่าฮะ ครับ ครับ
แล้วเขาก็จอดรถไว้เลย
ตรงนั้นก็คืออิสระของ
ท็อป
ท็อปเลยอ๋อ
ใช่ใช่ท็อปอยากจะทำสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ท็อปอยากทำอะไรเลย
ครับ
แค่ว่า บอก
ครับ
ราคามา
แต่ตัวถังตัวฝากระเป๋า mood and tone หรืออะไรพวกนี้มันก็ถูกคุมไว้อยู่แล้ว
<laughs> ถูกคุมมาตั้งแต่เวอร์ชันแรกแล้วครับพี่ใช่ใช่
ครับ ครับ
แค่ว่าเหมือนเรา แค่เหมือนเราแต่งหน้า
ครับ
แต่งหน้าเพิ่มเขาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ แล้วพอมันเป็นเวอร์ชันสองทีนี้ทำงานกับมันยังไงถึงได้เปลี่ยนเป็นรูปร่างนี้
ย้อนกลับไปเรื่องที่เล่าเมื่อกี้พี่
ครับ
ก็เรื่องเลือกหยิบจับอะไรอะไรที่มันให้มัน
ครับ
matching กับอันเนี้ยมากแล้วก็มีการพูดคุยเหมือนเดิมพี่พี่เขาก็จะออกไอเดียในสิ่งที่เขาคิดคือแต่ละวันพี่ก็จะคิดแบบเนี้ยเขาก็จะมาเล่าให้เราฟังเราก็คอยให้คำปรึกษาว่าเฮ้ยมันผมว่ามันมันไม่ได้นะพี่ลองอย่างเช่นสมมุตินะพี่ยกตัวอย่างเรื่องเบาะเหมือนตอนแรกพี่บอกเบาะน้ำตาลมาอะไรเงี้ยพี่น้ำตาลมันก็มีหลายเฉดสีเราก็เราก็มองภาพก่อนว่าถ้าเป็นน้ำตาลแบบนี้มันจะไม่ได้น้ำตาลแบบนี้จะไม่ได้เราก็เอาสีหนังเนี่ยพี่มาช่วยพี่เขาในการทำว่าพี่มันควรเป็นสีนี้สีนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเรากับเขาสนุกไปด้วยกัน
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ทั้ง Daddy Shark ทั้ง Rooster เลยพี่ผมเลยหยิบ Rooster ขึ้นมา
อ๋อ มันก็มาคู่กันถึงไก่ตอนที่ผมมาถ่ายรอบที่แล้วสินะ
ใช่
อ๋อ
นั่นคือไทม์ไลน์เดียวกันพี่กับ Rooster เลย
ครับ
Rooster กำลังเปลี่ยนแปลงเวอร์ชันนั้นเลยแต่
ครับ
Daddy Shark มันทำมาก่อนนะ
ครับ
แต่ว่าเริ่มเติม accessory อะ
ครับ
แต่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ไปไป
ครับ
mood เดียวกัน
ครับ
ใช่ใช่พี่
อ่ากว่าจะจบมาเป็นเวอร์ชันนี้
ครับพี่
ใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นานพี่ระยะเวลามันคือพอมันติ้งแล้วอ่ะมันแป๊บเดียวพี่อาทิตย์เดียว
ครับ
อาทิตย์เดียวจบเลย
อาทิตย์เดียวจบเลย
อาทิตย์เดียวจบเลยพี่ใช่
แล้วพี่เขาเห็นเขาโอเคไหมฮะ
โอ้โหพี่ไปเที่ยวกันสนุก
ครับ
ชอบ
พอมาเป็นเวอร์ชันนี้พี่เขาเห็นครั้งแรกเขาโอเคไหมฮะ
อ่าผมว่าเขาน่าจะ happy เพราะว่า อันนี้เป็นการแต่งตามใจเขาด้วยละเพราะว่าครั้งแรกคือเขาโยนให้เรา
ครับ ครับ
แล้วครั้งนี้เหมือนเหมือนเขาเขาก็เนี่ยครับพี่เหมือนเราได้ทำตามความรู้สึกเขาด้วยเพราะว่า <coughs> อย่างที่เขาคุยกับเราละว่าเขา ตอนนี้เขาเริ่มเติบโตโตในแบบนี้เขาก็อยากจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็รู้สึกว่า เรายอมเอายางลบลบ
อืม
ลบภาพที่เราเคยวาด ขึ้นมาใหม่
ผมว่ามันต้องใช้ความทุ่มเทของเจ้าตัวมากเลยนะพี่เขาเห็นไหมว่าเราแบบเออแม่ง
เขารู้พี่เขาอินท็อปมาก
ครับ
ทุกตอนนี้เขาก็ยัง
ครับ
เขาก็อิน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 กับท็อปอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่
เพราะฉะนั้นเวอร์ชันนี้ก็คือเขาก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วในตอนนี้
ในตอนนี้นะ
อ่าในตอนนี้โอเค
อ่าใช่ใช่ใช่ทุกคนนะพี่ไม่
ครับผม
ไม่กล้าพูดว่าแม่งจบแล้ว
ครับผม โอเคครับท็อปช่วยไล่ของที่ใส่กับคันนี้ให้หน่อยว่าทำอะไรกับมันไปบ้าง
ชุดแต่งช่วงบนนะพี่แฮนด์เงี้ยพี่ก็เป็นแฮนด์ของทางร้านอะไรเงี้ยพี่
ครับ ครับ ครับ
สวิตช์ประกับพวกนี้ก็เป็นของ
ครับ
custom แล้วก็มีอะไร performance ประกับโดมิโนเงี้ยพี่ทุกคนน่าจะอะไรเงี้ยพี่
ครับ ครับ ครับ
ชุดปั๊มเบรกตอนแรกแกจะไปใส่ Brembo
ครับ
แล้วเนื่องด้วยพี่ยงเป็นคนชอบขี่รถไปกินข้าว ไปทำธุระ
ครับ
ทำงานอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่พี่ผมว่า Brembo ไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหลุดติดมือไป <laughs> อ่า
<laughs> Brembo มันมันไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรทางเลือกขึ้นมาเราก็หยิบไอ้พวก
ครับ
อาร์ ซี บี
ครับ
เจ็บน้อยหน่อย
ครับ มีเหตุผลนะ
ก็ มีเหตุผลอะไรเงี้ย พอลงมาช่วงล่างก็ติดกันสะบัด อันนี้เอาเอาสนุกเฉยๆพี่
ครับ ครับ
ก็จะก็จะเบมเออร์ลิน <laughs> เราบอกอย่าพี่เอาเอาลองมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอ อ ครับ
เวลาหายจะได้เจ็บน้อยเหมือนเดิม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยพี่ แกก็เชื่อสายอะไรเงี้ย แล้วก็มาเรื่องของบังโคลนบังโคลนนี่เป็นงานงานงานไอเดียเราละอ่าแล้วก็ตีอลูมิเนียมขึ้นมา
ครับ
สร้างแล้วถึงขาจับ เนี่ยพี่ยากที่สุดของการทำตอนสร้างชุดหน้าเนี่ยพี่ก็คือ
ครับ
พวกขาอะไรพวกนี้พี่
อืม
คือเราพยายามคิดคิดเรื่องของไม่ใช่ว่าจะเอา เอาเอาเอาเหล็กเนี่ยเพลาเลสเนี่ยมาดัดเนี่ย
ครับ
แล้วก็วางแปะไม่ไม่ไม่พี่
ครับ
เราต้องคิดถึงด้วยว่า เวลาที่พี่เขาค่อมเขาขี่อ่ะ
ครับ
ไองานแบบเนี้ย
ครับ
มันจะ match กับเขาขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้
มันมีเรื่องรูปทรงเรื่อง dimension เรื่องอะไรด้วยไม่ใช่แค่เอามาต่อแล้วจบนะฮะ
ไม่ใช่ใช่แล้วถูกต้องพี่
ครับ
แล้วเรื่องของแบบ ผมไปคิดถึงขนาดบูทที่จะใช้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเราจะใช้บูท
ครับ
แบบไหนอะไรยังไง
มันเหมือนกลายกลายเป็นเป็นหน้าตาของรถคันนี้ถ้าเรามองจากข้างหน้าถ้าเกิดว่ามันไม่สวยขึ้นมาก็อันแรกๆที่เราเห็นแล้วขัดใจอ่า
ผลงานเราอะอยู่บนถนนอะอ่าอะไรอย่างเงี้ยเราเราแคร์ความรู้สึกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าเข้าใจฮะ ครับ ครับ
แล้วก็เนี่ยฮะ เริ่มโหพี่การ์ด oil skid plate กันล้ม
ครับ ครับ
ตอนแรกไม่มีไฟสปอตไลท์นะ
ครับ
แต่ว่าคันนี้ใส่เข้ามาเพราะว่าเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม อ๋อ
ซึ่งจริงไฟหน้ามันก็เอาอยู่ แต่เหมือนพี่เขาอยากได้สว่างอะก็เลยผมผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบแต่ว่าเออตามใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็มาเรื่องของการ กระจุกกระจิกพี่เรื่องของจุกอุดเฟรม
ครับ ครับ
คันนี้พี่แม้กระทั่งขาเบรกอะไรพวกนี้พี่เนี่ยก็ยังยังเปลี่ยนเป็นของของแต่งอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ ครับ ครับ
มาเรื่องของกระปุกน้ำมันเบรก ท่อไทเทเนียม
ครับ
โช้คหลัง Öhlins ย้ายป้ายทะเบียน
ครับ
ครับพี่ถ้าถ้าเป็นองค์ประกอบใหญ่ๆก็จะเป็นประประมาณนี้พี่ แต่ถ้าจุกจิก detail เยอะเยอะไปหมดคันนี้พี่
เอาเป็นว่าไอ้ที่พูดก็คือว่าถัง เบาะ นอกนั้นคือแทบจะทำใหม่ทั้งหมดเลย
รถคันนี้ไม่มีอะไรเดิมนอกจากลูกสูบพี่
<laughs> ครับ
<laughs> ครับพี่
แล้วเรื่องสีเรื่องการทำสีอะไรพวกนี้ก็คือเป็นไอเดียพี่เขา
สีเป็นไอเดียเราพี่แต่แค่แค่ว่าเราแค่ถามความต้องการว่าพี่อยากได้
อ๋อ ครับ
พี่อยากได้ mood
ครับ
กับสีเป็นสีอะไร แล้วก็คันนี้ก็ก็ช่างที่ทำสีก็ ผมมีช่างทำสีสามคนพี่ที่ที่คอย support แต่ละคนก็จะมี
ครับ
character แตกต่างกันไป คันนี้ผมอยากได้ character เนี้ยผมก็จะส่ง ถ่ายส่งภาพไปให้ว่าเนี่ยเรากำลังสร้างรถลำนี้อยู่ ผมบอกความต้องการผมเลยพี่ว่าผมอยากได้ mood แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ช่างเขาก็จะช่วยท็อปคิดละอ่าแบบแบบนี้ไหมพี่ท็อปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราถูกใจแล้วเขา บอกว่างานนี้ผมทำได้ ดิวอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ ถ้าท็อปพูดคือมันตั้งแต่ต้นดีกว่าว่าถ้าจะทำรถคันหนึ่งที่ทั้งมีสไตล์และ performance ได้แถมขับแล้วเอาอยู่ด้วยจบด้วยอพอลโลตอบได้ทุกสามคำถามนั้นเลย
ครับพี่
ครับผม
ครับพี่
ก็คืออ่าไม่ว่าจะเครื่องปุ๊บถ้ามีปัญหาแค่นี้พอไหมหรือว่ายังไงจะทำให้มันเพิ่มเติมในรวมถึงเรื่องเบรกด้วยว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ของที่มัน high-end ใช้ของแพงไปทำไมในเมื่อมันมีของที่มันมันสามารถเทียบเคียงได้แล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วย
ดูลักษณะนั้นๆด้วยให้เขาด้วยอะไรเงี้ยพี่
ครับ รวมถึงการขับขี่ที่ขับแล้วค่อนข้างมั่นใจจากคนที่จะเอาไปโชว์ดันเอาไป ออกทริปเฉย ครับ
ใช่ใช่พี่เรา
ครับผม
ดูแลได้หมดเลย
ครับผมโอเค อ่าสำหรับคนที่อยากจะมีรถ
custom เท่ๆทักลำอ่า
แบบนี้บ้างอ่า คือเมื่อกี้นี้ได้อีกโจทย์หนึ่งเลยว่าโอเคผมอาจจะชอบแค่แบบทำจุกจิกทีนิดทีละหน่อยไม่ต้องถึงแบบเป็นทั้งทรงทั้งคันแบบนี้ก็ปรึกษาได้
ได้พี่ขั้นแรกเลยหัวใจของของการ จะมารถมีรถ custom สักคันหนึ่งอันนี้ผมพูดเผื่อเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆที่กำลังอยากได้รถ
ครับ ครับ
custom สักคันหนึ่ง รถคันหนึ่งซื้อมาเนี่ยเราทำทรงก่อนก็ได้ แล้ว accessory เราค่อยมาสนุกกับมันทีหลังเพราะถ้าพี่
อืม
พี่จัดเต็มมันเลย บางที มันก็ได้นะพี่แต่ว่าบางทีมันหมดสนุกเร็วไปหน่อย
ขยายความคำว่าทำทรงให้หน่อย
อย่างเช่นรถเดิมๆมามันจะเป็นทรง standard โรงงานมาอย่างเงี้ยพี่ แล้วเรามาทำให้มันชัดขึ้นอย่างพี่ชอบ Scrambler
ครับ
เราก็มาจัดทรง Scrambler ก่อน อ่ะพี่เปลี่ยนบังโคลนเปลี่ยนไฟใส่ท่อยกสูง
แฮนด์
แฮนด์ก็แล้วแต่พี่เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ถ้ามันเปลี่ยนมันก็ชัดขึ้นแต่เพียงแค่ว่าอันนี้ผมกำลังให้คนที่มือมือใหม่อย่างเงี้ยพี่ที่
อืม อืม แนะนำ เอาต่อ
ที่เขาเผื่อที่จะเข้าใจได้ได้ได้มากขึ้นเลยอย่างเงี้ยพี่ก็เปลี่ยนทรงให้มันให้มันก่อนเพราะมันเปลี่ยนทรงเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยว
ขออภัย ครับผม
นอกจากไอเดียของผมแล้วอะไอเดียของลูกค้าก็จะมาอันดับแรกเขาจะหา ref ส่วนตัวเขามาอย่างเช่นพี่ชอบ
ครับ
Scrambler
ครับอ่า
อ่าพี่ก็ต้องเอา Scrambler มาแล้วทีนี้เขาก็จะมาดูว่าจะต้อง
ครับ
fitting ให้มันเป็น Scrambler ที่เหมาะกับพี่ยังไงอ่าเนี่ยนี่คือโจทย์แล้วเดี๋ยว
เออ
accessory อ่าเรื่อง detail เนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่มเติมทีหลัง
ครับ
ก็เป็น ผมเรียกว่าภาคขยายอ่า
อ่า
ค่อยค่อยมาสนุกต่อภาคขยายอีกทีนึงว่าจะเติมนั่นเติมนี่นะ
ครับ
ใส่หมวกแบบนี้
ครับ
ใส่นาฬิกาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ทีหลัง
แล้วเรื่องการขับขี่อะครับ
เรื่องเดี๋ยวอันนี้ผมหน้าที่ผมเลย
ครับผม
เดี๋ยวผมดูให้เลยว่า
ต้องดูให้
ว่าจะอะไรที่เหมาะกับเหมาะกับตัวพี่ผมก็จะมีการซักถามอีกอะ
ครับ
พี่พี่แม็กชอบขี่แบบไหนถนนดำเป็นหลัก
ครับ ครับ
หรืออันนี้จะไปขี่ทางดินจะไปขี่อะไรอย่างเงี้ยพี่อย่าคิดว่าเอ้ยแม่งก็เหมือนกันไม่นะพี่รถลูกค้าบางคนพี่แต่งรถเป็นแสนเอาไว้ขี่ในสวนทุเรียนพี่
ครับ
ยางทางเรียบไม่สนใจใส่ยางหนามๆเลย
อืมฮึ
อะไรอันนี้ต้องแบบต้องต้องกระแทกได้ต้องอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะฉะนั้นของแบรนด์นี่ต้องตัดออกเลย
ครับ
เอาเป็นของที่เป็นสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานโดยเฉพาะอย่างเงี้ยพี่ก็ก็เจออย่างนี้ก็มีพี่
แต่เท่าที่ฟังดูคำว่าสไตล์ก็ยังชัดเจนอยู่นะ
ใช่อย่างล่าสุดเนี่ยพี่เจ้าของสวนทุเรียน
ครับ
แต่งแท็กเกอร์เอาไว้ลุยสวนทุเรียน
ครับ ครับ
ก็ทำทรงแท็กเกอร์จ๋าๆ
ครับ
ส่งเข้าสวนทุเรียนเลยพี่
ครับ โอเคถ้าคุณมีคำถามอยู่แล้วอยากจะเข้ามาขอคำปรึกษาสามารถติดตามได้ที่
Facebook Apollo Garage ที่เป็นรูปคนเชื่อม แล้วก็เป็นรูป symbol แบบนี้ครับเทปนี้มี symbol โชว์ <laughs> แล้วก็ TikTok พี่พิมพ์คำว่า
ครับ
Apollo Garage YouTube Apollo Garage เงี้ยฮะ ถ้าเป็นเดือดๆหน่อยก็เป็น Reel
ครับ
นะครับพี่เป็น Reel แล้วก็เป็น TikTok ก็จะสนุก open หน่อย
ครับ
ครับพี่
ถ้าขี้เกียจเข้าโซเชียลกดเบอร์โทรได้ไหม
ได้ครับพี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สาม เก้า สาม หก หก เบอร์ตรงท็อปครับ
โอเคสำหรับคนที่อยากจะได้รถที่ ทั้งอยู่ในกระแสด้วยแล้วก็แรงขนาดนี้ด้วยแถมมีสไตล์ชัดเจนขนาดนี้ด้วย
ครับพี่
ยังไงก็เข้ามาติดต่อได้ที่ Apollo Garage นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณท็อปมากครับผม
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ